ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ພົບພໍ້ກັບບ່າວຈອນນີ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາດີ ມີໜ້າເຮັດ ເຮັດກິນແຊບ. ມື້ນີ້ຈະມາເຮັດຊຸບຜັກພີ່ນ້ອງ ຊຸບດອກມັນຕົ້ນ ຫຼືວ່າມັນສຳປະຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກກິນຊຸບຜັກ ແລ້ວກໍມີດອກໝາກບວບ ແລ້ວກໍມີໝາກບວບພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ຊ້ອມເອົາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ກໍຈະມາເຮັດຊຸບຜັກກິນຍາກໆພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມາເຮັດກິນ. ເປັນດອກມັນຕົ້ນພີ່ນ້ອງ ດອກມັນຕົ້ນເພິ່ນປູກເປັນດອກຫັ້ນນະ ດອກ ຫຼືວ່າດອກມັນສຳປະຫຼັງ ເພິ່ນເອີ້ນມັນສຳປະຫຼັງເນາະ. ຜູ້ບາງຄົນເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍກິນ ກິນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຊບພ້ອມ. ເປັນດອກນະພີ່ນ້ອງ. ຊ້ອມເລືອກຜັກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັດມາແກ່ ເດັດມາຊ້ອມເອົາ. ເດັດກໍບໍ່ແກ່ປານໃດດອກ ມາເຂົ້າຕູ້ເຢັນໄວ້ຢາກແກ່. ແຊບໆກໍຊຸບນີ້ນະ ກັບໝາກມັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນເປັນໝາກ ຈະມີໝາກອີກອັນນີ້ ເປັນດອກແລ້ວກໍຊິເປັນໝາກ. ຕົວນີ້ໝາກ ໝາກກໍ ບາງຄົນເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍກິນ ເພິ່ນກໍຢ້ານນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນສຳປະຫຼັງກິນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮາກເຂົາເພິ່ນເອົາໄປຕຳ ພີ່ນ້ອງບາງຄົນວ່າ ເອົ້າ ຄິດເອງຫຼືເປົ່າ? ບໍ່ໄດ້ຄິດເອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນພາເຮັດ ພໍ່ແມ່ພາກິນ ກໍກິນໄປແບບນີ້ແລ້ວ. ນ້ຳກໍຮ້ອນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄ້າງນ້ຳໄວ້. ປອກໝາກບວບໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ ໝາກບວບກໍແກ່ໆ ບວບອ່ອນລະຄັກເດ້ ຊຸບ ອັນນີ້ແກ່ແລ້ວ ຊິຖິ້ມກໍເສຍດາຍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍເຮັດປອກໃສ່ນຳກັນຊະ. <laughs> ຈັກຊິເປັນບໍ່ເປັນ ໝາກບວບແກ່ນີ້ນະ ຢ້ານມັນເປັນສົມສະ ຢ້ານມັນເປັນອັນເລະໆແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນດອກເນາະ. ເຮົາລວກກໍລວກບໍ່ດົນພີ່ນ້ອງ ລວກພໍສຸກ. ຫິວເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍໄປລ້າງທີຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ຳນີ້ກໍຍັງບໍ່ແກ່ຄັກ ໄດ້ໝາກນ້ອຍໆມາໃສ່ຊຸບພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍໆເຮົາກໍບໍ່ມີ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳນີ້ພໍດີ ໃສ່ຊຸບເນາະ. ເຮົາລ້າງແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາລວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ລວກລົງໄປ ລວກຈັກໜ້ອຍພໍດີສຸກກໍເອົາຂຶ້ນ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ເປື່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງ.
บัดนี้เฮาก็มาปรุงนะพี่น้องเนาะ มาปรุง ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ใส่หลายสิเค็ม แล้วก็ใส่ผงชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกะเปลืองนะพี่น้องเนาะ น้ำตาลบ่ต้องใส่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่อันนี้แล้วเด้ แล้วก็หมากเผ็ดลงไป ผักเฮาออกรสชาติหวานๆ น้ำตาลบ่ต้องใส่พี่น้อง แล้วก็ไปคั่วมะงามาใส่พี่น้อง มะงาเฮากะเป็นมะงาดำ หอมๆ คั่วมะงาเข้าไปพี่น้อง มะงาเฮาเป็นมะงาดำ ปนงาขาวหน่อยนึง คั่วก็บ่ต้องคั่วไหม้แฮงพี่น้อง คั่วไหม้แฮงก็ขิวซ้ำ บ่หอม คั่วหน่อยนึงก็ได้แล้ว ส่ำนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง ตำหมากงาใส่พี่น้อง ตำใส่หอมๆ ก่อน ซุปใส่หมากงาแซ่บ ความแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนึ่งข้าวฮ้อนๆ ตำหมากงาพี่น้องเนาะ ตำข้าวใส่ เนียงใส่ข้าว มักๆ ก็บายข้าว ตำน้ำตาลใส่ เอาข้าวใส่แล้วก็ตำ ตำ ตำ แล้วก็เทใส่จอกลงไปพี่น้องเอ้ย ขิงก็มีอยู่ หากบ่ได้ใส่พี่น้อง เพราะจอนนี่บ่มักกินขิง จอนนี่หามักกินอยู่ ใส่มะนาวหน่อยนึงพี่น้อง ไผบ่ใส่ก็ได้เด้อ ไผบ่มักส้ม ไผมักกะใส่ เลือกอาหารการกินนะพี่น้องเนาะ มักไผมักมัน ใส่ส้มจักหน่อย มะนาว โอ้ย พอใส่สีส้มนะพี่น้อง คน ลืมเก็บหอมหนามมาใส่พี่น้อง หอมหนามนี่มักใส่ซุปนะ ไผมักข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วได้ เติมข้าวคั่วหรือว่ามะถั่วดินเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วดินทุบๆ ใส่ก็แซ่บ ถั่วดินให้บ่าวเอ๊ะไปซื้อให้บ่มีว่าซะ ก็เลยบ่ได้ใส่พี่น้อง ตัวนี้มักก็ใส่ถั่วดินนะ ก็ใส่มะงา เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ หน้าตาเป็นตากินบ่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ซุปอันผักเฮา ซุปผักแล้วก็ปิ้งซี้นหมู นำมีของหวานพร้อมพี่น้อง มีน้ำหวาน น้ำหวานอยู่ แล้วก็อบไก่หักแต่หวานนี่พี่น้อง โพดโพอบไก่ มีแต่โจนี่กินผู้เดียว บ่มีผู้กินนำเอ้ย โจนี่ก็กินคาบเดียวหั่น ตอนสวยก็บ่ได้กินข้าว ตอนแลงก็กินหมูกระทะหั่นก็เลยเหลือ
สามมื้อ
สบายดีพี่น้อง อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง ยกมือสบายดีป้าลุง
สบายดี
กะเจือ อวยไปพุ่นแม่ สบายดี อวยมาหาแม่บัดนี้
สบายดี
ป้าลุงเด็กก็ มาจับเจือ
ครับ
ขี้อาย
อายเฮ็ดหยัง
มีเว้าเลย ใหญ่มาคือเอ๊ะเด้อ
หือ
เก่งก่อน
ให้บ่จ้ะ
กิน กินไก่เลย ซุป
ยังเข้า
หือ
เบิ่งเก่าเบิ่งเพื่อบ่มีเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งแล้วมั้ย
เพื่อบ่เก่าเบิ่ง เบิ่งก็ย่าเขาบ่ โตขี้อายก็เขาให้หัวคนทำ
เบิ่ง
แม่หั่นแหละ
เพื่อบ่เก่าเบิ่งเพิ่น
แม่เบิ่ง
สายล่ามันเป็นอย่างนี้
แม่เก่า
ก่อนเครื่องฮะ มันก็ยากเหมือนกันบ้าง
อ่ะ กินข้าวจับเจือ นั่งจับเจือ นั่งจับเจือแม่
ครับ แซ่บพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน พอไปยามก็หมาน เฮายามบ่หมานจักเทื่อปลา
บ่หมานปลาเอ้ย ตัวบ่หมาน
เสียงหวานหมูไป
ไปคือเก่าบ่ถืก
คือ
ถืกน้อย ถืกหลาย
ทุ่งขี้เหงื่อมันก็คือ แรงทุ่งขี้เหงื่อ ทุ่งเท้าก็คือ
เอาทำเป็นเครื่องมันเดียว ค่ำแล้ว ได้ไป
เหงื่อตู้มันเข้าที่เรา
กินเหงื่อหลายหลาย มันจะก็เด้อ ขี้เถ้า ขี้เถ้าก็คืออันจับหญ้าแหละ
ปลากินหอยกินเลย
เบิดนำเฮาเนาะ ขนาดบ่กินเบิดเนาะ ไก่เนาะ
ถ้าแม่มันบ่อยากฆ่านั้นมันก็ ลูกบ่ฆ่าแล้ว ไม่รู้กิน
แฮะเป็นก้อนย่างกิน แล้วย่างเป็นก้อน สุกมา
กินผักน้ำดอกมันต้มยาขมนิดนึง
พักไปเลย
มันต้น
ดอกมันต้น
ครับมันต้น
มามาลงมา
มันมาเอ๊ะ
พอสิง่วยได้
เจาะเลย
จ้า
ยังโทรศัพท์อยู่บ่
กินไอ้จ้อย
จิ หน่อไม้สักอย่างน้อยสุด
หืม
ต้มหน่อไม้เสื้อน้อย
ออกดอกเลยเนาะ ยำนี่ก็
นะเอิ่มต้นตะหักนะ
ต้นดอก
เออ
ลูกกินดอกมันได้ต้น
ต้นเท้าก็ออก
ต้นใหญ่
เฮาก็ออกกัน
ต้นเฮาแซ่บก้อน มันจะขมต้นเฮาแซ่บก็ มามันก็แซ่บ
น้ำมันแล้วต้นเท้า
ดอกขาว
แซ่บปะ แซ่บกินซีนแล้วมักอยู่
กินกันหลายกินปลาบอกกินไม่นั่งเอ้ย แคะของกิน
เมื่อคืนได้กินของเขาสองสามคำผลค่ะ
กินกันไม่เปลือง
กินอัน ซีนหมูมั้งลูกซีนข้าวกับกินซะ
กาเลยลุยเส้นลุยเสื้อตอนแล้ว
ปลาไม่รู้สองถ้วย
สองสามถ้วยก็
ไอ้จ้อยพี่นี่แค่ของกินไอ้จ้อยพี่นี่ ลูกชิ้นก็กินแต่ลูกชิ้นแดงใช่ไหม
อย่างกับกูนี่ฉันเด้เลี้ยงวัวกับกูนี่กา กูติดตายละเดติดตายละเด
ยังงัวพอบ้านเลย
เบาเอา
บ่บ่จักสิบายของเหมือน มันบ่เป็นของ จังซี่
บอกพ่อเพิ่นอีพ่อคันอีแม่ใส่เจ้าแล้วก็บอกร้องเพลงนี้เซอร์ติ
มันหากินต้นกล้า มันก็หากิน
ว้าว เหมือนพี่น้องตัวนี้น้อย เนี่ยไปเห็นอยู่เถียงนามาเพียงมาใส่เบ็ดวะ เอาเดียว เอาเดียวกับบ่ย่าน
เอามา นั่งพี่นะ ไปไหม
จะมาไหม ถึงพอแล้ว
ทำมาเรื่อง คิดไปจะนั่น
ไม่เป็นไร
สบายดี
สบายดี
อ่ะ
ใช่ไหม
นี่คือสิ่งกับแม่อยู่นี่กันนะผมเคยเป็นแม่บ่
นั่งลงนั่งลงอิ่มแล้วบะ อิ่มละ
มากินไหม
อิ่มแล้วบะยังบะ
อิ่มแล้ว เอายอกกลับไปได้ก็ฮะ
หมดเท่านั้นแหละอิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้ะ
เริ่มกัน
อิ่มแล้ว กินท้องเลือดอะ รักษาหุ่นบะ อ้ายยังน้อยก็แบบนี้แหละทำบอกแค่ของกินแต่ว่าบอกกินดี มันใหญ่มาเบาๆ <laughs> กินหลายโมงได้เนาะ หลานผู้เดียวได้เนาะเกิดคนหมู่
หักบ่อ้วน
ตู้คนพอตู้คนแล้ว
จังน้อยก็จะจ้อยน้อยพี่น้องแห้ง เรายังได้อ้วนอปุอยู่พี่น้องเนาะ ซุปผักบางคนซุปอันมันดอกมันต้น หรือว่ามันสับปะหลังกับพี่น้องเนาะ คนกับบ่กินห้ากับบ่กิน บ่เคยกินเพิ่นว่า FC ถามเจ้านี่คิดเองหรือเปล่าเอามันต้นมาตำ บ่ได้คิดเองแล้วพี่น้องคนตำอีดีแล้ว
ตำตลอดบ้านเรา
ตำใส่มดแดงให้แซ่บ
ตำมาต้มกิน
เอามาต้มนะพี่น้องต้มเอามาเผา
มัน 5 นาทีเผาแซ่บ
ผงเนาะ
มันต้ม 5 นาที
มัน 5 นาทีแล้วมันเหลืองพี่น้องมาเผา ถ้ามันนั้นก็เผาบ่แซ่บ พี่น้อง ก็จอนนี่ก็ขอขอบใจ FC สุผู้สุคนเด้อ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามบ่าวจอนนี่สุคลิปสุคลิปเลยเนาะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวปะฟ้าวถิ่มบ่าวจอนนี่เด้อ ให้กำลังใจก็ติดตามจอนนี่ แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวจอนนี่นำเด้อ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ